Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูอรัชพร มุตทอง หรือครูการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ครูการจะมาสอนเรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆ พร้อมกันหรือยังคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในหนังสือวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตัวชี้วัดในเนื้อหานี้คือ มาตรฐาน ว หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง นักเรียนสามารถบรรยายโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในแต่ละแห่งที่อยู่ มาดูหัวข้อแรกนะคะ โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ นั่นหมายถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น จะต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม หรือแหล่งที่อยู่อาศัย เพื่อให้สามารถอาศัยอยู่หาอาหาร และดำรงชีวิตอยู่รอดได้ในแหล่งที่อยู่นั้น เราจะเข้าเนื้อหาบทเรียนนะคะ เรามาทบทวนก่อนนะคะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์จึงต้องมีโครงสร้างลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตกับแหล่งที่อยู่นั้น ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้สามารถอาศัยอยู่ หาอาหาร และดำรงชีวิตอยู่รอดได้ในแหล่งที่อยู่นั้น เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง การปรับตัวด้านรูปร่างลักษณะ การปรับตัวด้านสรีระ การปรับตัวด้านพฤติกรรม และเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละด้านมีอะไรบ้าง เรามาดูโครงสร้างของพืชและแหล่งที่อยู่นะคะ แหล่งที่อยู่ของพืชแต่ละแหล่งมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น อยู่ในน้ำ บนบก ทะเลทราย ชายหาด พืชที่เกิดขึ้นในแต่ละแหล่งก็จะมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน ตามโครงสร้างหรือลักษณะแตกต่างกันออกไป เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆ มาดูตัวอย่างเช่น เรามาดูโครงสร้างพืชและแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ในรูปภาพนี้คือรูปภาพอะไร ถูกต้องค่ะ ผักตบชวา เรามาดูนะคะ ผักตบชวาเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ในน้ำ มีโคนก้านพองออก ภายในมีโพรงอากาศมาก ทำให้ลำต้นมีน้ำหนักเบาและลอยน้ำได้ดี ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะนักเรียน ตอบคุณครูสิคะ ถูกต้องค่ะ ต้นโกงกาง ต้นโกงกางเป็นพืชที่อยู่ตามป่าชายเลน มีรากค้ำจุนต้น เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นโค่นล้มได้ง่าย เมื่อมีน้ำทะเลซัดชายฝั่ง หรือเมื่อน้ำทะเลขึ้นลง และยังเป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำเล็กๆด้วยอีกนะคะ ภาพนี้นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าคือภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ภาพต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรเป็นพืชที่ขึ้นตามทะเลทราย มีลำต้นหนาเพื่อกักเก็บน้ำ เปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ และมีรากแผ่กระจายไปไกลเพื่อดูดซึมน้ำให้ได้มากที่สุด จะขึ้นอยู่ตามทะเลทรายนะคะ และภาพอันนี้ล่ะคะ คือภาพอะไรเอ่ย นักเรียนลองตอบครูสิคะ ถูกต้องค่ะ บัว บัวเป็นพืชน้ำที่ขึ้นอยู่ตามดินเหนียว และมีน้ำท่วมขังตลอดเวลา มีลำต้นเป็นโพรงอากาศ เพื่อให้ลำต้นเบาและสามารถลอยน้ำได้ ต่อไปนะคะ เรามาดูโครงสร้างของสัตว์และแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ มาดูสัตว์แรกเลยค่ะ คือภาพอะไรเอ่ย นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ตั๊กแตนใบไม้ ตั๊กแตนใบไม้เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และใบไม้ มีลำต้นสีเขียวและมีรูปร่างเหมือนใบไม้ที่เกาะอยู่ สัตว์ในรูปภาพนี้นักเรียนจะรู้จักไหมนะ เอ เด็กๆช่วยตอบให้คุณครูหน่อยสิคะ ถูกต้องค่ะ หมีขั้วโลก หมีขั้วโลกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือ ซึ่งมีอากาศที่หนาวเย็นมาก จึงทำให้มีขนหนาฟู อุ้งเท้าหนา และมีไขมันสะสมอยู่ในชั้นใต้ผิวหนังมาก ทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดี เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักไหมคะ อยากจับอยากอุ้มกันไหมเอ่ย แล้วตัวนี้ล่ะคะนักเรียน นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย ตอบครูมาสิคะว่าตัวอะไร ถูกต้องค่ะ อูฐ อูฐเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลทราย มีขนตาที่ยาว ทำให้ทรายเข้าตาได้ยาก มีหนอกไว้สะสมไขมัน เพื่อดึงมาใช้ในเวลาไม่มีอาหาร มีขายาวสูงจากพื้นและกีบเท้าแบนออก เหมาะสำหรับเดินบนทราย และมีขนเกรียน ทำให้ระบายความร้อนได้ดี เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมอูฐจะต้องมีขนตาที่ยาว นักเรียนทราบไหมคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร ครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องรู้จักแน่ๆเลย ทายมาสิคะ ตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ปลา ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ มีทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม ปลามีรูปร่างลักษณะที่เรียวยาว ลำตัวแบน เพื่อให้เหมาะกับการเคลื่อนที่ในน้ำ ปลาต่างๆใช้กล้ามและครีบลำตัวในการเคลื่อนที่ในน้ำ ครีบของปลามีห้าชนิดคือ ครีบอก ครีบท้อง ครีบหลัง ครีบก้น และครีบหาง เป็นยังไงบ้างคะ รู้จักลักษณะของปลาแล้ว อย่าลืมดูแลมันให้ดีๆนะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ เรามาดูกันนะคะ สัตว์บางชนิดก็ยังมีการปรับตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมที่เราเรียกกันว่าการพรางตัว การพรางตัวก็เป็นการหลีกเลี่ยงการโจมตีของศัตรู หรืออาจจะเป็นการหลอกล่อให้เหยื่อตายใจ อย่างในดังรูปภาพนะคะ กิ้งก่าคาเมเลียนนะคะ มีการปรับสีสันให้ตัวเองเข้ากลมกลืนกับกิ่งไม้หรือสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่ในที่นั้นๆนะคะ ต่อไปมาดูหรือสัตว์บางชนิดก็สามารถทำตัวเลียนแบบให้มีรูปร่างหรือมีลักษณะสีสันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อหลอกล่อให้สัตว์ชนิดต่างๆที่เป็นผู้ล่าเข้าใจผิดอย่างเช่นผีเสื้อเป็นต้นนะคะ ท้ายนี้คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนนะทุกๆคนนะคะที่ตั้งใจเรียนกันเป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากเรียนเนื้อหานี้แล้ว นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องมีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมต่อแหล่งที่อยู่นั้นๆ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่อยู่ เพื่อที่ตัวเองจะได้หาอาหาร มีที่อยู่อาศัย และสามารถขยายสืบพันธุ์ให้อยู่รอดในแหล่งที่อยู่นั้นๆได้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
I can fly the sky, never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것.